นี่ครับบูธนี้น่าจะเป็น
มันนั่นเหรอมันเป็นเกมมันมีเกมอยู่แล้วใช่ป่ะหรือมันจะขายหรือมันขายแล้ว
มันมีเกมอยู่แล้วมันมีเกมอยู่แล้วนะครับ
หรอ
บูธ
เพิ่งเคยเห็น
ใช้ชื่อเกมว่า จิโกกุโนะโดโกกะวารุย แบบว่า
อืม
นรกมันมีอะไรไม่ดีเหรอ นรกมันไม่ดีตรงไหนเหรออย่างงี้แล้วก็
ถ้ามึงเป็นเอ็มก็ดีมั้ง
มีชื่อภาษาอังกฤษว่าแบบ what in hell what in hell bad อะไรประมาณนั้นน่ะก็คือแบบว่า
อืม
what in hell is bad นะเป็น
อืม
นะชื่อนี้นะครับแล้วก็ เชี่ยบูธของเขาอ่ะ มาเป็นนี่เว้ยเนี่ยภาพเนี่ยคุณเห็นกรงว่ะนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เป็น Live 2D เว้ย เป็น Live 2D ของเราอสูรนรกชั่วร้ายปีศาจร้ายกำลังถูกทรมานเว้ย
อืม
นี่เป็นประมาณอย่างนี้นี่
กำลังจะถามดีไหมว่าคนดูส่วนใหญ่ไม่ไอที่มุงกันนี่ผู้ชายหรือผู้หญิงสังเกตป่ะ
ครบหมดเลยครับผู้ชายผู้หญิงทุกคนต่างแบบเช็ดเคทุกคนแบบอู้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนะก็จะมีเหล่าอสูรกายเหล่านี้ถูกล่ามโซ่ตรึงแล้วก็ทรมานอยู่แบบ เป็น Live 2D
ทำไมเขาต้องพกขวดซีอิ๊วไว้ตรงนั้น
ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็แบบส่ายตัวไปมาแล้วก็ส่งเสียงร้องโอ้ โอ้ จังเจ็บปวดด้วย เนี่ยเป็น Live 2D นะ ในคลิปที่ถ่ายไปมีวิดีโอด้วยคุณไปดูในนั้นได้แต่ผมถ่ายมานิดหน่อยนะ เนี่ย ก็คือ
มันแปลกดีแหมคุณพานุเซโกะแซวว่าชอบเป็นการส่วนตัวเฮ้ยมันแปลกมันอย่างนี้มันคอนเทนต์อย่าไปคิดมาก
นะ นะ ซึ่งก็แบบ
แต่ซาดิสเจอมาโซอ่ะ <laughs> มันก็ต้องมีอะไรดีอยู่แล้ว
นะ ประมาณนี้นะครับซึ่ง คุณไปดูในคลิปที่ผมลงช่องไปแล้วได้มีถ่ายเป็นแบบคุณจะเห็นตัวภาพเคลื่อนไหวนิดหน่อยนะครับซึ่งอันเนี้ย
อันนี้เป็นอะไรเป็นเกมคอมหรือเป็น โมบาเกะหรือเป็นอะไรวะ ก็น่าจะเป็นเกมคอมนะ
เป็นเกมมือถือครับเล่น Android ครับเล่นบน
โมบาเกะเหรอ
Android ครับ
อ่าฮะ
โมบาเกะนะครับ ก็ไปลองดูแล้วกันนะทีนี้ประเด็นคือ
มันไม่ใช่สายวายมันจะเป็น SM DM BDSM
ผมว่ามันขาย SM มากกว่าว่ะประเด็นคือนี่คือแค่ฝั่งเดียวของบูธเว้ย ฝั่งที่แบบว่าเป็นจอ
อือฮะ
Live 2D ให้ดูถูกไหมอ่ะ
อืม
มีอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นจุดให้คนไปต่อคิวถ่ายรูป มันคือรูปนี้
ถ่ายรูป
เอ
ไอเนี่ยนะเกมเนี้ยนะ
อเกมนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ให้คนไปต่อคิวถ่ายรูปเว้ย คือรูปนี้ครับ
ครับคุณคามิเลนี่ก็เข้าใจมาจริงๆเนาะสวัสดีครับผมเนี่ยกำลัง เข้ามาถูกเวลามากเลยเนี่ย
มากับรูปนี้พอดีบ้าเอ้ย
โอ้ อ้าวโทษที
รูปนี้
ไอเงาไอเงาเงา
เงาไอเงาเงาสีขาวนั่นน่ะคือไซส์เท่าคนจริงเว้ยป้ายนี้คือใหญ่มาก
อ้าย
เขาต้องการให้
คนเรามันจะ degenerate อะไรขนาดนี้แล้ว
ตอนนี้จุดนี้เขาให้คนถ่ายต่อคิวกันแล้วก็ไป
แล้วมีคน คิวยาวไหมมีคิวหรือเปล่าแต่คิวส่วนใหญ่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิง มีแต่ผู้หญิง
เออก็มีผู้ชายมันก็จะแปลกๆกันแล้วบอกโอ้
มีแต่ผู้หญิงครับมีแต่ผู้หญิงแต่ว่าคิวไม่ค่อยยาวผมรู้สึกว่าคนน่าจะไม่ค่อยกล้าไปกัน
ก็ควรมันต้องนั่นแล้วอ่ะใจถึงพึ่งได้อ่ะ
<laughs>
นี่คือสุดแห่งโอโตเมะโรด
เออ
ไม่รู้เรียกโอโตเมะโรดได้ไหมวะมันไม่ใช่โอโตเมะ
นะครับ
มันเลยคำว่าโอโตเมะไปไกลมากเลย
นั่นแหละ นี่คือ นี่คือบูธที่ผมรู้สึกว่า ค่อนข้างโดดเด่นและเป็นที่เป็นคนไปค่อนข้างให้ความสนใจอะไรตรงเนี้ยเยอะแล้วผมเห็นแชร์กันเยอะอยู่พอสมควรนะครับซึ่งก็นะ กับบูธที่พูดถึงเกมนะกับการแบบทรมานเราอสุรกายผู้ชั่วร้ายนะก็คิดว่าแบบ คุณจะได้ลองจินตนาการตัวเองว่า
อย่างนั้นไอ้ ภาพนี้มัน ไม่เชิงทรมานนะไอ้ภาพนี้ทรมานอยู่ ไอ้ภาพที่ไปถ่ายด้วยมัน
เออ นะ
เป็นเพลย์แล้ว
นะก็ประมาณนี้สำหรับ
เพลย์อีกแบบ
บูธที่โดดเด่นมากกับไอ้อะไรนะ กับ เกมทรมานอสุรกายผู้ชั่วร้ายจากขุมนรกนะฮะคุณก็จะแบบนะไปลองดูนะลองไป search ดูได้
ไปลองดูได้ไงมันต้องไปมุดแล้วไอ้นี่มันเป็นไงเป็น Android จ่ายเงินเป็นฟรี
อ๋อเหรอไม่รู้เหมือนกันผม
ไปป่ะยังไม่ไปหาใช่ป่ะ
ไม่ไปหาเพราะมันไม่ใช่ไทป์กู แต่คือผมรู้สึกแบบว่าเชื่อมันกล้าชิบหายเลยกับการแบบมีบูธ ตั้งปึ้งมาตรงนี้แล้วประเด็นคือบูธฝั่ง Official ไม่ได้จำกัดอายุคนเข้านะเว้ย
ก็แปลว่าเข้าได้หมด
คุณ พ่อแม่ลูกสามารถจูงลูกเล็กๆมาเดินในนี้ได้
นะครับ
แล้วประเด็นว่าลูกลูกลูกก็จะต้องมาเห็นตรงนี้อ่ะแบบเหล่าปีศาจถูกทรมานถูกแบบถูกล่ามโซ่แล้วส่งเสียง
เพราะมันชั่วร้ายไงลูกจำไว้นะเราอย่าเป็นคนชั่วร้ายคนถ้าเป็นคนชั่วแล้วก็ลูกก็จะโดนอย่างนี้นะ
ทรมาน เออ ถ้าอยากเนี่ยถ้าเป็นคนชั่วคุณจะถูกตรึงแล้วคุณจะต้องร้องอย่างทรมานอย่างนี้เหรอวะ
ทำไมคนชั่วคนนั้นถึงมีขวดซีอิ๊วไว้ตรงกางเกงล่ะป้อ
<laughs> ไม่เข้าใจนะ อ่ะประเด็นก็คือนี่คือไฮไลท์นะฮะอ่ะ คร่าวๆนี่คือไฮไลท์ของบูธฝั่ง Official ในรอบนี้ที่ฝั่งVTuber มาเยอะมากๆนะครับแล้วก็แบบมาจนแบบไม่รู้เป็นไงนะครับแล้วก็ฝั่งด้อมอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบค่ายเกมค่ายอะไรเนี้ยก็ถือว่ามาเยอะพอสมควรนะมีอีกอันนึงที่ผมลืมพูดไปที่บูธหนึ่งที่ค่อนข้างมาแล้ว มาแปลกดีแต่ไม่ได้แปลกพิเศษขนาดนั้น
ยังมี อ๋อแล้วไปยังมีแปลกกว่านี้อีกเหรอตกใจ
ไม่ แค่มาแปลกแต่ไม่ได้พิเศษนะครับคือ Pixiv
อ่าแปลกยังไงมาดิ
Pixiv ครับ
มายังไง Pixiv มา
Pixiv เว็บไซต์ที่เป็นให้ลงผลงาน
เว็บไซต์ที่เรารัก
ที่ลงผลงานรูปโปรโมทรูป illust ขายผลงานกันในนั้นได้อะไรแบบนี้กัน
อืม ชมบ้างด่าบ้างแล้วแต่เรื่องอ่า
Pixiv มาเป็น จุดนั่งพักฮะ
เออแปลกจริง
มึงเอา area booth space ของเขาอ่ะเอาที่นั่งมาตั้ง จำนวนมากพร้อมพรมให้
เน้นเอาชื่อเลย
แล้วก็จอเปิดโปรโมทเว็บ Pixiv สามารถ login สามารถไปโพสต์ผลงานได้อย่างนี้อย่างนั้นนะครับอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเฮ้ยเราสามารถไปจ่ายพรีเมียมได้อะไรต่างๆนะพร้อมเปิดที่นั่งให้มึงไปนั่งเลย
โอ้เฮ้ยอันนี้นอกจากแปลกแล้วยังความคิดมันสุดยอดอันนี้สู้ฮก
ผมก็เลยบอกว่า
เจ๋ง
แบบ Pixiv ผมเห็นป้าย Pixiv ไกลๆมาแบบแล้วคนทำไมมันแบบทำไมมันคนมัน
เออ
ออกันเยอะจังวะปรากฏว่าแม่งเปิดเป็น area ให้ไปนั่ง
เย็ด
มีเก้าอี้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นจอข้างหลังไอ้จอป้ายข้างหลังนี่คือเป็นจอเป็นเหมือนเป็นจอ LED ใหญ่ๆนะแล้วก็แบบเปิดภาพเป็น
อืม
slide show ไปว่าเป็น Pixiv คืออะไรมีเทคอธิบายมีรูป illust เด่นๆอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้
แล้ว Pixiv มีภาพแบบดูสบายตาเพื่อพักผ่อนเยอะด้วย
ใช่ใช่ดูแบบ
อืม
ก็เป็นบูธที่มาทรงนี้ก็น่ารักดีนะครับก็เดี๋ยว
อืมอันนี้เจ๋งว่ะ
แบบ ค่อนข้างประหลาดใจ
โอ้ทรง Pixiv อันเนี้ยอันนี้สมแต่ว่ามันสมกับความเป็น Pixiv มากเลยนะมันเป็นมีความคิดสร้างสรรค์
คือแบบ
อืม
มาใช่คือคุณพันบอกฟื้นมานาคือเขาทำ
เออ
เอางี้แล้วกันครับจุดที่นั่งพัก ในโซนของบูธ official เนี่ย นอกจากทางเดินข้างนอกที่ให้นั่งได้แล้วอ่ะในงานใน area งานจะมีแค่จุดนี้ให้นั่งได้เว้ยก็แบบ
ก็จะมีบูธ Pixiv อีกด้วย อืม
น่ารักดีจังนะครับประมาณนี้
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ก็ ไม่ถึงกับใหญ่มากแต่ก
อืม็
คนหลายสิบคนก็พอจะไปนั่งได้เรียกว่างั้นแล้วกันนะครับ
อืมโหอันนี้เจ๋งว่ะยอมสู่ความคิดมันจริง
ดีดีดีครับแล้วก็มีอื่นๆที่ไม่ได้ถ่ายรูปมาก็อย่างเช่นแบบว่าอย่างบูธ
อืม
Love Live เนี่ยที่ผมถ่ายด้านที่เป็นภาพตัวละครมาเนี่ย
อ่า ไม่ได้มาขายของอย่างเดียว
ด้านอื่นมันมี ดีเจไลฟ์ด้วย
โอ้ดีเจเลิฟเออจริงเออจริงด้วยพอ
ก็คือ
Love Live เพลงเดี๋ยวนี้เพลงพวก EDM เยอะ
ใช่ก็คือมีดีเจมาแล้วข้างหลังก็เปิดเป็นไอ้นั่นน่ะเปิดเป็นภาพจากในเกมเขาที่เป็นตัวสาวๆมาเต้นน่ะแล้วก็ให้ผู้คนเหล่าโอตาทั้งหลายมาโบกแท่งไฟกันแล้วก็เขาก็
อ่าอ่า อืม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  อ่าโอตาเกะ
มีสายมาขึงมากั้นว่าใครอยากจะ enjoy ก็คือแค่อยู่ในระยะสายนี้นะแค่นี้อะไรเงี้ย ก็มีแบบนั้นอยู่นะครับซึ่ง
ได้ได้ได้อยู่อืม
ผมก็คิดว่า สำหรับฝั่ง Official เนี่ย ตอนถ้าหากว่าใครที่มา Comiket ในโอกาสหน้าเนี่ยนอกจากซื้อโดจินแล้วเนี่ยลองแวะมาฝั่ง Official ดูว่าเขามีอะไรมาโชว์บ้างนะครับ
อืมไปมาทรมานหนุ่มๆ
ผมเพิ่งเจออีกรูปหนึ่งนะ อีกรูปหนึ่งคือฝั่งบูธโฮโลไลฟ์ที่ผมบอกว่าเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วดูคนเนี่ย
อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก เออ
นี่คือฝั่งที่เป็นจุดเข้าแถวขายของ
ที่สามารถ <chuckles> จุดที่สามารถถ่ายรูปเห็นบูธ
ใช่เนี่ยเห็นว่าก็จะมีป้ายแบบเนี่ย
ดูไม่ออกเลยว่าแม่งเห็นแต่ป้ายแต่ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร
คือเข้าไปไม่ได้เลยตรงนี้คือแบบว่าคนแม่งออกกันเต็มเลยเนี่ยซื้อของเนี่ยเห็นป่ะแต่ก็เห็นแบบป้ายรีกลอสป้ายอื่นๆอะไรเงี้ยเห็นไหม
อืม
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับนะ
ไอ้นั่นเห็นพวกเห็นเนลิซ่านะ อันนี้ Dimension นี่ Breaking Dimension ป่ะอันนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตพวก EN
ใช่ใช่ Breaking Dimension แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นโฮโลอะไรสักอย่างที่เป็นตัวแบบจิบิจิบิมาไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับ
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
นี่แหละ ก็จะเป็นราวๆนี้กับ บูธ Official Comiket เนาะแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นก็วันทั้ง2วันนะผมไปบูธ Official ทั้ง2วันแล้วก็ไปเดินเล่นนะวันที่ถ่ายคลิปเนี่ยไปถ่ายมาวันแรกแล้วก็วันที่2เนี่ยไปเดินเล่นนิดหน่อย เนาะแล้วจากนั้นก็มานั่งพักอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ
โอเค อืม
คอมิเกะรอบนี้
ขอบคุณมากครับที่เหนื่อยยากครับผมมาจริงจัง
ขอบคุณครับยินดียินดีนะอ่ะโอเคก็ส่งท้ายด้วยภาพนี่
ศาสตร์ไปเดินมา
วันที่ไปกินข้าวกับทางคุณบล็อกโคลีบอยกับพี่แบทอะไรเงี้ยนะก็ ช่วงนั้นพระอาทิตย์ตกคือ ด้วยความที่ Comiket เนี่ยโตเกียวบิ๊กไซต์มันอยู่ริมทะเลครับ
โอ้โหสวยฮะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นแบบว่าท้องฟ้า sunset สวยๆ
ฟ้ามันโกงจริงๆ
เป็น
ท้องฟ้าญี่ปุ่นมันขี้โกง
ขี้โกงเนาะ ผมยังรู้สึกแบบว่า ทำไมเมฆมันสวยแดดมันสวยงี้วะ
อืม
คือตอนช่วงเย็นๆเนี่ยมันก็จะแบบว่ามันก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วก็แบบพอมีลมเย็นๆอะไรเงี้ยเนี่ยก็ โอเคดีเว้ยเนี่ย
อันนี้ฟ้ากันงั้นแต่ว่าพื้นที่สะท้อนแสงมามันสวยดีมันไม่เรียกว่าสะท้อนแสงอะมันสีมันสวยอะพื้น
ใช่ใช่
พอแสงมันเป็นอย่างนี้พื้นออกมามันสวยอะถ่ายรูปมาสวยมากเลย
เนาะ นี่เลยเนี่ยแบบ เนี่ยตอนพระอาทิตย์ตกแล้วอะไรเงี้ยก็โอ้โห
อืมอันนี้สวย
เนี่ยสวยเนาะใช่ไหมซึ่งก็เลยแบบดีจังไปก็เป็นวันที่nice มากนะครับ ก็ถือว่าเนี่ยแหละนะสำหรับ Comic Market
Comiket ปลายปีไม่ได้ไป
C104 เนาะ ปลายปีไม่ได้ไปแต่ว่า
อืมเป็นมิกุเป็นมิกุอืม
เป็นมิกุซิมโฟนีที่โกเบนะครับซึ่งโกเบก็ริมทะเลเหมือนกันก็หวังว่าจะได้ดูวิวอันนี้สำหรับทุกท่านน่าจะอาจจะได้เห็นวิวโกเบกันก็เดี๋ยวไว้รอดูว่าเป็นไงนะครับ
อ่า อ่าก็รอฟัง รอบนี้เจอมิวอร์มด้วยมิคุองศาเซลเซียสไปก่อน
เนอะอะไรราวๆนั้น
เข้าองศาเออ
นะครับ โอเคและนี่ก็คือ
โอ้ขอโอเค
ทริปโตเกียว
Comiket C104
นะ ต้องเดี๋ยวนะอ๋อขากลับผมพูดไปแล้วนี่หว่าว่าขากลับผมกลับเครื่องบินเนาะ
อืม ใช่ขับเครื่องบินพูดไปละอืม
ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็โอเคซึ่งก็ใช้ได้ดีให้ดูนิดหน่อยว่าสนามบิน ที่ฮาเนดะเองมันก็สวยดีนะเนี่ยมันก็จะแบบมีอะไรแบบนี้อยู่เดี๋ยวนะ
อืม
มีรูปนิดหน่อยให้ดูเนี่ยขากลับผมก็กลับเครื่องบินเนี่ย ด้วยไอ้นี่
ไป
มีคำถามเว้ยเครื่องบินเดี๋ยวนี้มี
อืม ว่า
Wi-Fi บนเครื่องแล้วเหรอ
ก็มีนี่
ผมเพิ่งรู้เว้ยอ๋อขอโทษอันนี้คือมาจริงจังแบบว่า
เพราะตอนแรกมันไม่ให้เหมือนกับตอนขึ้นตอนลงมันไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือใช่ป่ะเลยนึกว่ามันไม่มี Wi-Fi ใช้
เพิ่งรู้เลยว่า ใช่ใช่ ใช่
มันต้องมีสิ
ผมว่าแบบผมพอดีผมบินกลับด้วย Japan Airlines เว้ยแล้วก็แบบว่าเฮ้ย ผมก็เปิดประเด็นคือผมเห็นคนข้างๆอ่ะเขานั่งเล่นเน็ตเว้ยตอนอยู่แบบอยู่บนฟ้าแล้วนะแบบว่าฮะมึงเล่นเน็ตยังไงวะ
อืม อืม
แบบสัญญาณมือถือมันถึงบนฟ้าอย่างนี้เลยเหรอวะผมก็เลยแบบเปิดมือถือดูเอ้า
อืม
มี Japan ไอ J J เจลแบบไวฟรี Wi-Fi อยู่ก็แบบเอ้ากูก็ต่อ Wi-Fi สิวะ
คือไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ password ใช่ป่ะก็คลิกเข้าไปได้เลย
คลิกเข้าไปแค่แบบว่าไปกดไปมันพอกด
เป็นฟรี
เปิด Wi-Fi ปุ๊บมันจะรันหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาว่าเออนี่เป็น Wi-Fi ของ Japan Airlines นะกดโอเคเข้าไปก็ใช้ได้เลยเว้ยอืม
โอ้ ง่ายฮะ
ดีเว้ยแล้ว ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนแบบเนี่ยเพิ่งรู้ไงว่าเอ้ยมี Wi-Fi ใช้บนเครื่องบินแล้วได้แล้วอะไรเงี้ย คิดว่าผมจะทำอะไรกับการเล่นเน็ตบนเครื่องบิน นอกจากเล่นเน็ตปกตินอกจากเข้าเฟซเข้าอะไร คิดว่าผมทำอะไร
อืม มั้งก็ดูเด็ดเรื่อยเปื่อยเล่นกงเล่นเกมปั่นเกม
กดกาชาสิวะ
เออขอด้วย
เออกดกาชาสิวะ
<laughs> นึกว่ากดไปแล้วนึกว่าขึ้นนึกว่าจะขึ้นนึกว่ากดก่อนขึ้นเครื่องบินแล้วไง
เอออ๋อไม่ไม่ไม่ก็คือประเด็นคือก็เลยแบบเฮ้ยเราอยู่บนฟ้านี่คือครั้ง
อ๋อคิดอย่างนั้นนะ
นี่จะเป็นครั้งแรกที่กูกดกาชา
กดกาชาบนฟ้า
ตำแหน่งที่สูงที่สุดในชีวิต แล้วรู้ไหมว่ากาชาเออและสิ่งที่ออกมาขณะที่เครื่องบินอยู่บินเลย
เอาเลิกเอาชัย
ชิซุโอกะไปเว้ย
อืม
นี่คือกาชาที่ออกมาครับ
ไหนดิ อวดอย่างนี้แม่งห้าดาวชัวร์เกมอะไรโอ้โหเมอร์ลินเมอร์ลินแบบ buff มันมีตู้อันนี้คือหน้าตู้พอดีป่ะ
หน้าตู้พอดีหน้าตู้พอดีนะครับวันนั้นรู้สึกเมอร์ลินจะอยู่อีกวันสองวันหลังจากนั้นมั้ง
เออ
เมอร์ลินครับ
อันนี้กดไปกี่ดาวกดตั๋วกดอะไร
ตั๋วครับ
กดเพชรหนึ่งเม็ด
ตั๋วครับ
กดตั๋ว
ตั๋วทอง
กี่ใบ
เอ่อนึกก่อน
โดนไปกี่ใบ10 ใบ20 ใบ
ไม่ถึงสิบไม่ถึงสิบอ่ะ
เยสไปถึง10
เป็นตั๋วไม่ถึงสิบเพราะว่าผมจะ
เชด
ผมตั้งใจว่าเออไอ้ณวันนั้นที่ผมบินกลับเนี่ยมันวันที่13ถูกไหมมันคือหนึ่งวันก่อนหน้าอีเวนต์ว่ายน้ำมาแล้วตั๋วผมมีเหลือประมาณ20ใบมันน่าจะไม่ผิด
ดีดีดี อืม โอ้
ผมก็เลยเอ้ย
ก็เลยกดหน่อย
ก็เลยก็กดซะหน่อยแบบว่าเหลือ10ใบไว้แบบสำหรับกดตัวไอ้รอบว่ายน้ำต่ออะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบเอ้ยกดตู้ไหนดีอ้าวตู้เมอร์ลินแล้วกันไอ้เชี่ย <laughs> เมอร์ลินออก เมอร์ลินออก
อันนี้ NP หนึ่งเลยป่ะตัวใหม่ป่ะ
หนึ่งเลยหนึ่งเลยครับของใหม่เลยครับ
เอ้ย ได้ใช้สักที
ก็แบบ
อยากจะมีสล็อตให้ใช้ไหมเนี่ย
ผมมีธาตุตัวอื่นแบบตัว buff อื่นๆหมดแล้วอ่ะนะ ก็เลยแบบ โทษทีขิงกาชาท้ายไลฟ์หน่อยแต่ว่าไม่แต่นี่มันแบบมันเซอร์ไพรส์ด้วยแบบนอกจากกูเพิ่งรู้ว่า
<laughs>
Wi-Fi ใช้บนเครื่องบินได้แล้วเนี่ยก็แบบกดกาชาแล้วไอสัตว์เมอร์ลินออก เมอร์ลินออกขณะเครื่องอยู่บนเครื่องบินเว้ย
จ้ะ
นะครับก็ เจ๋งดีเจ๋งดีนะครับขอบคุณมากเนาะ ตามนี้ นะ โอเคไม่คุณนัทพีบอก GL ไม่ตอนณวันที่บินอีเวนต์ว่ายน้ำยังไม่มานะครับ
อืม
นะ
ได้ยังอาชีเอลกดยังหรือยังไม่กดหรือไม่กด
รอ กดแล้วครับได้
เอ้
เหมือนกัน
ย
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็โอเคแต่ว่า
แม่งเฟสมันไม่ใช่ศูนย์จุดกว่าๆมั้งมันนี่มันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่มันเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าเยอะเลยนะแต่ที่มันประกาศอะ
ผมว่ามัน
ถ้าเปอร์เซ็นต์ตามมันประกาศมันไม่ควรกดได้อย่างนี้ดิ
แต่คนกดไม่ออกมันก็มีนะเว้ยถูกป่ะ
เฮ้ยแต่ มาจินได้มากี่ใบแล้วอะผมได้กี่ใบแล้วอะ
ก็ เชี่ย
มันไม่ควรเป็นนั่นนะเออมันเกินเปอร์เซ็นต์เยอะเลยนะเออ
คือ ผมถึงบอกไงว่า เราเลือกกดเวลาเดิมๆเปล่าวะหรือเปล่าวะ
ก็เกี่ยวเออก็อาจจะเกี่ยว
เพราะเรา คือผมเรายังไม่รู้ไงว่ากลไกในการ
0.8% นะเว้ย มันเกิน 0.8 เยอะเลย
นะ
1,100 ใบ 1,100 พันกด1,100 เม็ดมันกี่ใบวะมันตี สามเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยเม็ดคือหาร900 เม็ดคือ330 330ออกมาหกมันเกินมันไม่ได้มันไม่ใช่1%
เนาะ ใช่ไหมใช่ไหม
เออมันไม่ได้อ่ะมัน
เนาะ